สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.6 ทุกคนพบกับครูส้มชนิดเรียนคณิตกับครูส้ม วันนี้ครูส้มจะพาพวกเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอนุกรมเรขาคณิต ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องสังเกตหน้าตาของลำดับที่ครูส้มกำหนดมาให้ก่อนนะคะ จะพบว่าค่าของลำดับตัวนี้มี r เกิดขึ้นค่ะ r เกิดจากพจน์หลังหารพจน์ก่อนหน้านะคะ พบว่าค่า r ในลำดับชุดนี้มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อค่า r มีค่าเท่ากับ 2 จึงทำให้เราได้ข้อสรุปว่าตัวนี้เป็นลำดับเรขาคณิตแน่นอน เมื่อคุณครูนำลำดับเรขาคณิตนะคะ มาบวกกันค่ะ เราจะเรียกก้อนใหม่เนี่ยว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตนั่นเองค่ะ ดังนั้นทำให้เราได้ข้อสรุปว่า อนุกรมที่ได้จากลำดับเรขาคณิต เราจะเรียกเขาว่าอนุกรมเรขาคณิตหรือ geometric series นะคะ โดยให้ a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an เป็นลำดับเรขาคณิต ซึ่งมี r เป็นอัตราส่วนร่วมนั่นเองค่ะ คราวนี้เราจะไปดูข้อพิสูจน์ของอนุกรมเรขาคณิตกันนะคะว่าเขามีสูตรในการหาอย่างไร ก่อนอื่นเลยเด็กๆมีความรู้เดิมเกี่ยวกับลำดับเรขาคณิต an จะเท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ดังนั้นจาก Sn หมายถึงผลบวก n พจน์แรกครูส้มก็จะแปลงร่างหน้าตาของ Sn ใหม่ได้เป็น a1 บวก a2 บวก a3 ไปเรื่อยๆจนถึง an แล้วก็แปลงร่างหน้าตาเขากลายเป็น a1 บวก a2 ก็จะเกิดจาก a1 คูณ r a3 ก็จะเกิดจาก a1 คูณ r ยกกำลัง2 a4 ก็จะเกิดจาก a1 คูณ r ยกกำลัง3เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง an คือ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ครูส้มขอตั้งชื่อใหม่ว่าเป็นสมการที่ 1 นะคะ จากนั้นนำสมการที่ 1 ที่ได้คูณกับ r ค่ะ ก็จะได้เป็น rsn เท่ากับ a1 คูณ r บวก a1 คูณ r ยกกำลัง2บวก a1 คูณ r ยกกำลัง3เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1คูณ r ก็เหลือ n เดียว ถูกต้องไหมคะ ซึ่งก่อนหน้าเขาก็จะต้องเป็น a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1นั่นเอง จากนั้นตั้งชื่อใหม่เป็นสมการที่2ครูส้มจับสมการที่ 1 และสมการที่ 2 มาลบกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาเป็น Sn ลบ r คูณกับ Sn เท่ากับ a1 แล้วก็ เห็นว่าก้อนนี้ก้อนนี้ลบกันหมดไปนะคะ ก้อนนี้ก้อนนี้ลบลบกันลบกันหมดไปหมดแล้วค่ะ สุดท้ายจะเหลือก้อนนี้เพียงก้อนเดียวนะคะ ก็เลยกลายเป็น a 1ลบ a 1คูณกับ r ยกกำลัง n ค่ะ จากนั้นจัดรูปอีกนิดนึงนะคะครูส้มสังเกตตัวนี้สามารถดึง Sn ออกไปได้ค่ะ ก็จะกลายเป็น 1ลบ r คูณกับ Sn นะ เท่ากับ a 1ลบ a 1 r ยกกำลัง n จากนั้นเด็กๆ คะ เราอยากได้ Sn ถูกต้องไหม ย้าย 1ลบ r ไปหารด้านล่างค่ะ ก็จะได้สูตรของ Sn หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ เราก็สามารถที่จะดึง a 1ออกมาได้เนาะ a 1คูณกับ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r นั่นเอง อันนี้จึงเป็นสูตรในการหาอนุกรมเรขาคณิตค่ะ แต่ถ้าหากเด็กๆบอกว่าครูส้ม เราสามารถดึงลบออกจากตัวนี้ได้ไหม คำตอบก็คือดึงได้ค่ะ ถ้าดึงลบออกก็จะได้หน้าตาใหม่เป็น a 1คูณ r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ค่ะ ดังนั้นจึงได้อีกสูตรหนึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ สรุปสูตรที่เราจะได้นะคะ ก็เลยมี 2 สูตรด้วยกันตามแผนภาพนี้เลยค่ะ ก็คือ Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1เราจะใช้ตัวนี้ตอนที่ r ไม่เป็น 1 นะคะ หรืออาจจะใช้ Sn เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r ก็ได้นะคะ อย่าลืมว่า r จะต้องไม่เท่ากับ 1 นะ เพราะถ้า r เป็น 1 ปุ๊บ จะทำให้ส่วนเป็น 0 นะคะ ไปต่อค่ะ เราไปลองดูตัวอย่างกันเลยสำหรับข้อนี้นะคะ จงหาผลบวก 10 พจน์แรกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเรขาคณิต แสดงว่าคุณครูก็จะมี Sn เกิดจาก1ส่วน2บวก1ส่วน6บวก1ส่วน18บวก1ส่วน54บวกไปเรื่อยๆ 10 พจน์แรก แต่เราไม่รู้ว่าพจน์ที่ 10 หน้าตาเป็นอย่างไรใช่ไหมคะ เขียนสูตรรอไว้ก่อนเลยจาก Sn เท่ากับ a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r คุณครูจะใช้สูตรนี้ตอนที่ r ของเราอ่ะน้อย กว่า 1 นะคะ แต่เราอาจจะใช้ Sn เท่ากับ a 1คูณ r กำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ก็ได้ เราจะชอบใช้ตัวนี้ตอนที่ r ของเรามากกว่า 1 นะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งคู่เนาะ จากนั้นคุณครูก็ไปดูว่าสิ่งที่เราขาดหายไปคืออะไรนะคะคำตอบก็คือเรารู้ a 1แล้วค่ะ a 1มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2เขียนรอไว้ก่อนเลย จากนั้น r ของเราคืออะไร r เกิดจากพจน์หลังหารพจน์ก่อนหน้า ดังนั้น r เท่ากับเศษ1ส่วน6หารเศษ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะ ตัดทอนก็จะได้ r เท่ากับเศษ1ส่วน3สังเกตว่า r เราน้อยกว่า1เนาะครูส้มจะเลือกใช้สูตร1แล้วกันค่ะ เพราะฉะนั้นพอได้ r ได้ a 1 n ล่ะคะ โจทย์กำหนดมาให้แล้วค่ะว่าเป็นผลบวก 10 พจน์แรก แสดงว่า n ของเราก็คือ 10 นั่นเองค่ะนำไปแทนค่าเลยนะ s 10จึงเท่ากับ a 1คือ1ส่วน2คูณ1ลบ r ก็คือ1ส่วน3ทั้งหมดกำลัง 10 นะคะ ส่วนด้วย1ลบ1ส่วน3นั่นเองนะ คิดเลขนิดนึงค่ะ1ลบ1ส่วน3นะ ก็จะได้เท่ากับเศษ2ส่วน3นะคะ ตรงนี้ครูส้มเขียนให้ดูนะ แล้วก็จะพบว่า1ส่วน2หาร2ส่วน3เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ก็จะได้หน้าตาใหม่เป็น1ส่วน2คูณกับ3ส่วน2แล้วก็คูณกับ1ลบ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง10คูณกันให้เรียบร้อยค่ะ กลายเป็น3ส่วน4คูณ1ลบเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง10นั่นเองค่ะ ก็ติดคำตอบไว้แบบนี้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้น S10 ก็เลยตอบเศษ3ส่วน4คูณ1ลบเศษ1ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง10แบบนี้นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมจำสูตรให้ได้เท่านั้นเองนะคะ ไปต่อค่ะ ข้อต่อมา โจทย์กำหนดว่าจงหาผลบวกของอนุกรมที่ได้จากลำดับเรขาคณิตชุดนี้หน่อยนะคะ ก่อนอื่นเลยครูส้มรู้แล้วว่า a1 ก็คือตัวแรก มีค่าเป็น 1 ค่ะ รู้ an ค่ะ ว่ามีค่าเท่ากับ1ส่วน256 รู้ r ค่ะ r คือพจน์หลังหารพจน์ก่อนหน้า ก็จะมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปเข้าสูตรเลย ก็คือ Sn เท่ากับ a1 คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r ทำไมคุณครูถึงเลือกใช้สูตรนี้ เพราะเห็นว่า1ส่วน2หรือค่า r ของเรามันน้อยกว่า1ค่ะเลยเลือกใช้สูตรนี้เนาะ ดังนั้นก็จะได้ว่าติดตัวเดียวค่ะ ก็คือติด n เนาะ เด็กๆก็ไปหา n กันดีกว่าค่ะ จากหา n นะ a n เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ เพราะฉะนั้น a n คือ1ส่วน256 a 1คือ1คูณ r r คือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1จัดรูปเลย1ส่วน256ก็คือ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 8 เท่ากับ1ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1เลขฐานเท่ากันก็จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลยค่ะกลายเป็น8เท่ากับ n ลบ1เพราะฉะนั้น n ของเราจึงมีค่าเท่ากับ9นั่นเองค่ะพอได้ n เป็น9เสร็จแล้วเด็กๆนำ9ไปแทนได้เลยกลายเป็น s9 เท่ากับ a1 คือ1คูณ1ลบ r r คือเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง9ส่วน1ลบ r ก็คือ1ลบเศษ1ส่วน2นะคะ1ลบเศษ1ส่วน2ได้1ส่วน2 1หารกับ1ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนก็จะได้เป็น s9 เท่ากับ2คูณกับ1ลบเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง9นั่นเองนะคะสามารถคูณกระจายแล้วก็ตอบได้เนาะอย่างข้อนี้กลายเป็น2ลบกับเศษ1ส่วน2ทั้งหมดกำลัง8นั่นเองนะคะอันนี้คือตอบแบบสวยๆนะคะแบบว่าไม่ได้ติดคิดคำนวณอะไรก็คือติดเอาไว้เป็นรูปนี้ได้เลยนะคะโอเคค่ะไปต่อกันนะคะที่ข้อตัวอย่างต่อไปค่ะเป็นโจทย์ปัญหาค่ะตั้งใจจะออมเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์กีฬาในวันแรกเขาเก็บเงินออมได้20 บาทอันนี้ก็คือบอก A1 เด็กๆมาว่าเท่ากับ20วันที่2เก็บได้40 บาทบอก A2 มาว่าเท่ากับ40วันที่3เก็บได้80 บาทคือบอก A3 เท่ากับ80เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆเมื่อครบ7วันจะมีเงินออมทั้งหมดเท่าไหร่สิ่งที่โจทย์บอกมา7วันในที่นี้ก็คือบอกว่า n เป็น7นั่นเองค่ะเอาไปเข้าสูตรเลย Sn เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ทำไมข้อนี้คุณครูใช้สูตรนี้เพราะเราสังเกตแล้วว่า a1 และ a2 เนี่ยนะคะมีค่า r เท่ากับพจน์หลังหารพจน์ก่อนหน้าได้ r เป็น2ค่ะพอ r เป็น2 r มากกว่า1ครูส้มก็จะนำ r ขึ้นมาก่อนเนาะไปแทนค่าเลยค่ะ n คือ7กลายเป็น s7 เท่ากับ a1 คือ20คูณ r คือ2ยกกำลัง n คือ7ลบ1ส่วน2ลบ1นะคะดังนั้นตอบสวยๆก็คือ20คูณ2กำลัง7ลบ1ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย20คูณ2กำลัง7ได้128ลบ1ก็คือ20คูณกับ127นั่นเองค่ะคำนวณเลขเลยนะก็จะได้เท่ากับ 2,540 บาทนั่นเองค่ะ เรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยนะคะ ถึงแม้จะเป็นโจทย์ปัญหา ก็สามารถพิจารณาแล้วก็ดูว่าเขาเป็นอนุกรมเรขาคณิตหรือไม่นะคะ เราไปลองทำแบบฝึกหัดที่ 3.2 กันค่ะ จงหาผลบวกของ n พจน์แรกของอนุกรมเรขาคณิตเมื่อกำหนดให้ n หน้าตาเป็น 4 a 1เป็น 3 และ r เป็น 2 นะคะนำไปเข้าสูตรได้เลยจาก Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1นะคะ แทนค่าเลยค่ะ n ในที่นี้ก็คือ 4 a 1ก็คือ 3 คูณ r คือ 2 ยกกำลัง n คือ 4 ลบ1ส่วน 2 ลบ1นะคะ คิดเลขเลย s4 เท่ากับ 3 คูณ 16 ลบ 1 ได้ 15 15 คูณ 3 ได้เท่ากับ 45 นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป S n เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1เช่นเดิมค่ะ แทนค่าเลย n ของเราคือ 11 a 1ก็คือลบ7คูณ r คือ 3 ยกกำลัง n คือ 11 ลบ1ส่วน r คือ 3 ลบ1นั่นเองนะคะ ก็ข้อนี้คิดเลขเยอะนิดนึงนะ เด็กๆไปคิดเลขต่อได้เลย กลายเป็นลบ7ส่วน2คูณ3กำลัง11ลบ1นั่นเองค่ะ นี่คือคำตอบนะ ไปกดเครื่องคิดเลขต่อหน่อยว่า3ยกกำลัง11มีค่าเป็นอะไรค่ะ ไปต่อค่ะ โจทย์กำหนดให้หาผลบวก n พจน์แรก กำหนด n เป็น 9 มาให้ค่ะ บอกพจน์แรกมาแล้วว่าพจน์แรกคือ 2 หา r เอง r ก็คือพจน์หลังหารพจน์หน้าได้ 3 ค่ะ นำไปเข้าสูตรเลยจาก Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1ก็จะได้ Sn เท่ากับ a 1ก็คือ 2 r ก็คือ 3 ยกกำลัง n ในที่นี้ n ของเราก็คือ 9 นั่นเองนะคะ แทน 9 ลงไปเลย ลบ1ส่วน r คือ 3 ลบ1 3ลบ1ได้ 2 ตัด 2 ก็หมดไปนะคะ คิดเลขอีกหน่อยนึงก็จะได้ s 9เท่ากับ3กำลัง9ลบ1นั่นเองนะ ไปลองคำนวณดูว่า3กำลัง9มีค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลบ1นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 6 นะคะกำหนดให้ Sn รู้สูตรแล้วนะ อย่าลืมไปหา r ก่อนนะ n คือ 8 a 1คือ 9 r คือ 12 หาร 9 ตัดทอน ใช้แม่ 3 ตัดได้เศษ 4 ส่วน 3 นะคะ เพราะฉะนั้น r ของเราเนี่ยมีค่ามากกว่า 1 คุณครูก็เลยจะใช้สูตร Sn เท่ากับ a 1คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1นะคะ กลายเป็น s8 เท่ากับ a 1พจน์แรกคือเลข 9 r ก็คือเศษ4ส่วน 3 ทั้งหมดกำลัง 8 นะคะ ลบ1แล้วก็ส่วนด้วย r คือเศษ4ส่วน3ลบ1นั่นเองเนาะเด็กๆก็ไปคำนวณหาค่าต่อได้เลยค่ะ จัดรูปนิดนึงก็จะได้เป็น S8 เท่ากับ 9 นะคะ แล้วก็หารกับเศษ1ส่วน3นะคะ คูณกับ4ส่วน3ทั้งหมดกำลัง8ลบ1นั่นเองนะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนจึงได้ก้อนนี้เป็น 27 คูณกับ เปิดวงเล็บ4ส่วน3ทั้งหมดกำลัง8ลบ1นั่นเองนะคะ ก็ไปคำนวณเลขต่อกันหน่อยแล้วกันเนาะ ไปต่อค่ะ ข้อต่อไปไม่ได้บอกมาว่า มีอะไรบ้าง แต่เห็นสัญลักษณ์ว่ามันมีการบวกกันเกิดขึ้นค่ะ แสดงว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตแน่นอนนะ เด็กๆก็ไปดูเลยว่า a1 ของเราก็คือ 9 นะคะ แล้วก็ an ก็คือพจน์สุดท้ายเท่ากับ 729 อยากจะหา r จังเลย r เท่ากับพจน์หลังหารพจน์ก่อนหน้า ตัดทอนได้ r เป็น 3 ค่ะ ดังนั้น r มากกว่า 1 คุณครูก็จะใช้สูตร Sn เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1กลายเป็น ยังไม่รู้ว่า n มีกี่ตัว ก็ใจเย็นๆค่ะ หา n กันก่อนจาก an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1นะคะ an คือ 729 a1 คือ 9 คูณ r คือ 3 ยกกำลัง n ลบ1นะคะ ย้าย 9 ไปหารเนาะ 9 1 9 9 8 72 9 1 9 เพราะฉะนั้น 81 เท่ากับ 3 ยกกำลัง n ลบ1 81 คือ 3 ยกกำลัง 4 เท่ากับ 3 ยกกำลัง n ลบ1เลขฐานเท่ากันแล้วค่ะ จับเลขชี้กำลังมาเท่ากันได้เลย เพราะฉะนั้นจึงได้ว่า c เท่ากับ n ลบ1ดังนั้น n จึงมีค่าเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ พอได้ n มีค่าเท่ากับ 5 เสร็จแล้ว เด็กๆก็นำมาแทนค่าได้แล้วค่ะว่า s 5 เท่ากับ a 1คือ 9 คูณ r คือ 3 ยกกำลัง 5 ลบ 1 ส่วน 3 ลบ 1 นั่นเองค่ะ ไปคำนวณต่ออีกนิดเดียวค่ะ ก็จะเสร็จแล้ว s 5จึงเท่ากับ 9 ส่วน 2 คูณกับ 3 ยกกำลัง 5 ลบ 1 นะคะ ก็ไปคิดเลขอีกนิดเดียวค่ะ ได้คำตอบแล้วนะ อนุกรมเรขาคณิตก็คือ อนุกรมที่เกิดจากการบวกกันของลำดับเรขาคณิต ซึ่งลำดับเรขาคณิตจะต้องมีอัตราส่วนร่วม r ที่เท่ากันนะคะ และนอกจากนั้นเด็กๆต้องไปจำสูตรของอนุกรมเรขาคณิตให้ได้ นั่นก็คือ Sn แทนผลบวก n พจน์แรกจะเท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1ส่วน r ลบ1นั่นเองค่ะ อย่าลืมว่า r ของเราต้องไม่เป็น 1 นะคะ และส่วนใหญ่เราจะใช้ตัวนี้ตอนที่ r ของเราเนี่ยมากกว่า 1 ค่ะ แต่ว่าถ้าน้อยกว่า 1 ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะ ส่วนสูตรที่ 2 ค่ะ กลายเป็น a 1คูณ1ลบ r ยกกำลัง n ส่วน1ลบ r สิ่งสำคัญก็คือสังเกตว่าเราจะใช้1ลบ r กำลัง n แสดงว่า r ของเราเนี่ยต้องน้อยกว่า 1 เราก็เลยจะใช้สูตรที่ 2 แต่ถ้าถามว่าใช้สูตร 1 กับสูตร 2 ต้องสนใจค่า r หรือไม่มีข้อจำกัดหรือเปล่าคำตอบคือไม่มีนะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง2สูตรเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย